Good morning, everyone. Welcome to พี่ภา Family. Put your shoe on. Let's go for walk with พี่ภา. Today we walking into to the village where we live. Probably uh, everyone might be remember by now because I, myself I can't remember where I show you guys. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ใส่รองเท้าเร็วๆเข้าพี่ภาจะพาออกไปเดินอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ พี่ภาจะเดินเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ ในวิลเลจที่มีร้านค้าเล็กๆนะคะ เพราะว่าของส่งมาให้ลูกชายนะคะ ส่วนลูกชายพี่ภาอยู่ที่ลอนดอนนะคะ เขาส่งมาที่นี่ ไม่รู้อุบัติเหตุยังไง แต่พี่ภาต้องเอาไปส่งต่อไปให้แกค่ะ เพราะว่าแกต้องใช้นะคะ หมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ก็มีสนามเทนนิส มีผับ มีร้านอาหารนะคะ สองสามร้านนะคะ จะเป็นวิลเลจที่สงบเงียบมากๆค่ะ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะคะ เห็นไหมคะบ้านช่องจะไม่มีประตูหน้าบ้านหรือว่ารั้วอะไรมากมายนะคะ เหมือนบ้านพี่ภาก็จะมีรั้วเล็กๆเปิดเอาไว้นะคะ ทุกวันนี้เราอาศัยกล้องวงจรปิดกันทั้งนั้นค่ะ ดูแลบ้านพวกเรานะคะ เลยมุมนี้ไปนิดเดียวพี่ภาก็จะถึงช็อปแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะเดินอ้อมไปอีกด้านหนึ่งนะคะ พี่ภาพยายามตัดมาให้สั้นที่สุดนะคะ จริงๆแล้วพี่ภาต้องกราบขอโทษเพื่อนๆด้วย จริงๆพี่ภาถ่ายมาเป็นสองตอนอ่าอีกช่องหนึ่งพี่ภาอีกช่วงหนึ่งพี่ภาอุบัติเหตุไป delete มันออกซะ ก็เลยไม่ได้มาให้เพื่อนๆดูอ่าหน้าผับแล้วก็ร้านอาหารในในตัวในตัวอ่าวิลเลจนี้นะคะ เป็นวิลเลจเก่าแก่มากค่ะ ถนนถนนนี่ก็ขยับออกไปไม่ได้แล้วนะคะ คือจะเล็กมาก รถลาที่วิ่งที่เพื่อนๆเห็นวิ่งเร็วๆ เพราะว่าพี่ภา speed up นะคะ จริงๆแล้ววิ่งได้แค่ สามสิบ ค่ะ ส่วนมากจะเป็น ยี่สิบ จะมากกว่านะคะ ยี่สิบ สามสิบ ประมาณนั้นนะคะ ส่วนร้านเล็กๆ ตรงหัวมุมนั้นก็คือ Post Office ที่พี่ภาจะเอาของมาส่งนั่นเองค่ะ พี่ภาจะส่งตัวแทนของพี่ภาเข้าไปนะคะ ลุงเข้าไปแทนแล้วกันนะคะ พี่ภาจะรออยู่ข้างนอก ขี้เกียจเข้าไปค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ พี่ภาหวังว่าเพื่อนๆจะไม่รำคาญซะก่อนนะคะ ที่พี่ภาพาเพื่อนๆเดินแทบจะทุกวัน เราพบกันใหม่ โอกาสหน้านะคะ สำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ภาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ